สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกันด้วยนะครับ วันนี้คุยกับโต๊ะจะพาเราไปวิเคราะห์บอลประจำวันที่ 15 มิถุนายน 2568 กันนะครับ สำหรับค่ำคืนนี้นะครับ คุยกับโต๊ะ จัดมาให้ด้วยกันแบบเด็ดๆนะครับ ทั้งหมดเนี่ย 4 คู่ นะครับ จากศึก คลับเวิลด์คัพนะครับ ก็ มีบาเยิร์นมิวนิกนะครับพบกับโอ๊กแลนด์ซิตี้นะครับตอน 5 ทุ่ม นะครับ ปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับพบกับแอตเลติโกมาดริด นับเวลาตี 2นะครับ ไพมารัสนะครับพบกับปอร์โต้นะครับเวลาตี 5และ โบตาโฟโกนะครับพบกับซีแอตเทิลซาวเดอร์นะครับตอน 9 โมงนะครับ ก็ ก่อนเราจะไปรับชมนะครับวิเคราะห์บอลประจำวันที่ 15 มิถุนายน 2568 ในค่ำคืนนี้เนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่คู่แรกนะครับ เป็นการพบกันระหว่างบาเยิร์นมิวนิกกับโอ๊กแลนด์ซิตี้ นะครับคู่นี้เนี่ยเตะเวลา 5 ทุ่มตรงนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับคู่นี้นะครับ เดี๋ยว เราไปชมกันที่ฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังที่ผ่านมาของทั้งคู่กันก่อนนะครับ ไปส่องกันแล้วเนี่ยบาเยิร์นมิวนิกนะครับ 5 นัดหลังที่ผ่านมานะครับชนะไปถึง 4 นัดนะครับ และเสมอไป 1 นัดนะครับ และแต่ละนัดที่ชนะมานะครับ ก็ เป็นทั้งเกมที่ออกไปเยือนนะครับ และก็เล่นในบ้านของตัวเองนะครับ ซึ่งนัดที่เสมอเนี่ย ไปเสมอกับ RB ไลซิกมานะครับ ด้วยสกอร์ 3-3 นะครับ โดยเป็นการออกไปเยือน ถิ่นของ RB ไลซิกนะครับ ส่วนทางฝั่งของ โอ๊กแลนด์ซิตี้นะครับ 5 นัดหลังที่ผ่านมานะครับ ชนะ 3 แพ้ 2 นะครับ แต่ว่านัดที่แพ้เนี่ยเป็นการเล่นในบ้านทั้ง 2 นัดเลย นะครับ ซึ่ง 3 นัดล่าสุดนะครับสำหรับโอ๊กแลนด์เนี่ย โชว์ฟอร์มได้ดีมากๆนะครับ เพราะออกไปเยือน 2 นัด นะครับคว้าชัยมาทั้ง 2 นัดนะครับ และเล่นในบ้านของตัวเองอีก 1 นัดนะครับ โชว์ฟอร์มได้แบบโดดเด่นมากๆนะครับ เพราะว่าชนะไปถึง 5-1 นะครับ ก็สำหรับคู่นี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่แฮนดิแคป นะครับสำหรับแฮนดิแคปนะครับเป็นบาเยิร์นมิวนิกนะครับ ต่อโอ๊กแลนด์ซิตี้นะครับค่อนข้างสูงนะครับ เพราะว่าเปิดมาเนี่ย บาเยิร์นมิวนิกต่อถึง 4.5 นะครับ <coughs> ต้องขออภัยด้วยนะครับ ตามทรรศนะฟุตบอลนะครับ คุยกับโต๊ะ สำหรับคู่นี้เนี่ย คุยกับโต๊ะเนี่ยไปเจอมา จากท่านหนึ่งนะครับ กล่าวไว้ว่า คู่นี้นะครับตัดสินล่วงหน้าได้เลยนะครับ ว่าเสือใต้เนี่ยเตรียมประเดิมสนามแรกด้วยชัยชนะแบบสบายเท้าล่ะครับ เพราะล่าสุดมีการเสริมทัพตัวผู้เล่นที่ดีกว่าเดิมนะครับ ทางฝั่งของกองหลังนะครับ บวกกับได้เพย์เมเกอร์ตัวเก่งอย่าง มูเซล่ากลับมาด้วยนะครับ จากอาการบาดเจ็บ นะครับ มองดูแล้วแมตช์นี้เนี่ยเกมรุกนะครับ รอเดินหน้าผลิตสกอร์สถานเดียว นะครับที่มั่นใจขนาดนี้เป็นเพราะว่าคู่แข่งคือโอ๊กแลนด์ซิตี้ ตัวแทนจากทวีปนิวซีแลนด์นะครับ แม้ว่าผลงานก่อนหน้านี้นะครับจะดูดีแต่พอเอามาเทียบกับคู่แข่งนะครับ ในยุโรปแล้วเนี่ยต้องบอกว่าเป็นรองแบบสุดๆนะครับ ฉะนั้น กับแฮนดิแคปที่เปิดมาให้นะครับบาเยิร์นเนี่ยต่อถึง 4.5 นะครับ แต่จากที่กล่าวมาข้างต้นนะครับ พบว่า ชื่อชั้นและกลุ่มกำลังนะครับต่างกัน ราวฟ้ากับเหวนะครับ แบบนี้เนี่ยไม่ว่าจะมองมุมไหน ก็ต้องเลือกถือ บอลต่อ อย่างบาเยิร์นมิวนิกไว้นะครับ แต่ คุยกับโต๊ะเนี่ยมองกลับกันว่าค่ำคืนนี้นะครับ ในเมื่อถ้าโอ๊กแลนด์ซิตี้นะครับได้มาเล่น ในศึกของคลับเวิลด์คัพเนี่ยถือว่าต้องไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนนะครับ ถึงบาเยิร์นจะได้มูเซล่ากลับมานะครับ แต่ก็ยังขาดเกมรุก ไปถึง 2 ตัวนะครับ อย่างบาโคล่านะครับกับ เดมเบเล่นะครับที่มีอาการบาดเจ็บ นะครับ ก็ต้องบอกว่า ต้องขออภัยด้วยนะครับ บาเยิร์นมิวนิกเนี่ย ไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บนะครับ เดมเบเล่กับบาโคล่าเนี่ยอยู่ปารีสแซงต์แชร์กแมงนะเป็นคู่ต่อไปนะครับ ต้องขออภัยด้วย นะครับสำหรับบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยผมมองว่าถึงจะได้มูเซล่ากลับมานะครับ แต่การที่แฮนดิแคปเนี่ยต่อค่อนข้างสูงนะครับ ผมมองว่าวันนี้เนี่ย ต่อให้ชนะนะครับ ก็ชนะไม่ถึงขาดถึงขนาด 5 ประตูนะครับ ผมมองว่าอาจจะจบแค่ 3-0 4-0 หรืออาจจะโอ๊กแลนด์เนี่ยสามารถตีไข่แตกได้นะครับ อาจจะจบกันที่ 5 ประตูต่อ 1 4 ประตูต่อ 2 ก็เป็นไปได้นะครับ ยังไงเนี่ยคู่นี้นะครับ คุยกับโต๊ะมองว่า วางที่บอลรองอย่างโอ๊กแลนด์นะครับ ก็น่าสนใจอยู่เช่นเดียวกันนะครับ สำหรับคู่ที่2นะครับเป็นปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับพบกับแอตเลติโกมาดริดนะครับ คู่นี้เนี่ยเตะเวลา ตี 2นะครับ ก็ในส่วนของฟอร์มการเล่น5นัดหลังที่ผ่านมานะครับเปเชนะครับ ชนะมา5นัดติดนะครับเป็นการเล่นในบ้านของตัวเองเนี่ย4นัดนะครับและออกไปเยือนมา1นัดนะครับซึ่งแต่ละนัดเนี่ย ถล่มทลายทุกนัดนะครับไม่ว่าจะเป็นการไปเจอกับอินเตอร์ ในรอบชิง UCL นะครับก็ซัดอินเตอร์ไปถึง5-0นะครับ เปิดบ้านพบกับแรงนะครับก็ชนะแรงไปถึง3-0นะครับ โอ้ต้องบอกว่าแต่ละนัดเนี่ยยิงถล่มทลายจริงๆนะครับส่วนแอตเลติโกมาดริดนะ5นัดหลังที่ผ่านมานะครับชนะ3เสมอ1แพ้1นะครับในช่วงหลังที่ผ่านมาเนี่ยฟอร์มเนี่ย ยัง คงโอเคนะครับจาก2นัดล่าสุดที่เล่นกับคิโรนากับเรอัลเบติสนะครับสามารถปิดสกอร์ไปถึง4-0นะ5นัดหลังที่ผ่านมาเนี่ยแอตเลติโกมาดริดนะครับเสียประตูไปเพียงแค่3ประตูเท่านั้น นะครับแต่ว่ายิงกลับมานะครับ12ประตูด้วยกันนะครับก็ต้องบอกว่าฟอร์มเนี่ยถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับ มีปัญหาในส่วนของเกมรับนะครับแต่ไม่มีปัญหาในส่วนของเกมรุกนะสำหรับแอตเลติโกมาดริด นะครับ ก็ต้องบอกว่านะฮะสำหรับคู่นี้เนี่ยเคยเจอกันมา2ครั้งนะครับต้องบอกว่านัดล่าสุดที่เตะกันไปนะเป็นแอตเลติโกมาดริดนะสามารถเอาชนะทางฝั่งของปารีสแซงต์แชร์กแมงไปได้นะครับ ในวันที่7พฤศจิกายนนะครับ2567นะครับก็คือเมื่อปีที่แล้วนะในศึก UCL นะครับสำหรับคู่นี้นะแฮนดิแคปเนี่ยเปิดมาเป็นปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับต่อ แอตเลติโกมาดริดเนี่ย 0.5 นะครับตามทรรศนะฟุตบอลนะครับคุยกับโต๊ะมองว่า เปเชนะครับดีกรีแชมป์ UCL ปีล่าสุดนะครับจึงน่าจะลงเล่นต่อเนื่องด้วยความมั่นใจนะครับเนื่องจากเพิ่งคว้าแชมป์มาได้ไม่นานนะครับบวกกับผลงานเนี่ยดุดันเป็นทุนเดิม เมื่อคว้าชัยติดต่อกันมา4เกมนะครับกดรวมๆนะครับ14 ประตู ขนาดอินเตอร์มิลานนะครับที่ว่าเกมรับเหนียวๆนะครับยังโดนไปถึง5-0นะครับ อีกทั้งขนแกนหลักนะครับชุดแชมป์ยุโรปมาติดทีมพร้อมหน้านะครับส่วนแอตเลติโกมาดริดนะครับมาตรฐานจากฤดูกาลที่ผ่านมา ไม่คงเส้นคงวานะครับมีดีมีแย่เป็นพักๆจริงอยู่พวกเขาเคยบุกชนะเปเชมาแล้ว2-1แต่ช่วงนั้นยอดทีมจากลีกเอิงนะฟอร์มยังไม่พีคผิดกับปัจจุบันนะครับซึ่งเปเชเนี่ยบินไปไกล จึงไม่แปลกนะหากตาหมีที่ทรงบอลไม่มีอะไรแปลกใหม่จะต้านความครบเครื่องแชมป์ UCL ไหวหรือเปล่านะครับสำหรับคู่นี้เนี่ย ก็ต้องบอกว่าเปเชนะครับ อาจจะขาดบาโคล่ากับเดมเบเล่ไปนะครับเพราะว่ามีอาการบาดเจ็บนะครับแต่ว่าแฮนดิแคปเนี่ยเปิดมาเนี่ยไม่ค่อยสูงนะครับผมมองว่ายังมีคาวาสเกเลียอยู่นะครับที่สามารถปิดสกอร์ให้กับทางฝั่งของปารีสแซงต์แชร์แมงได้นะครับสำหรับคู่นี้เนี่ยคุยกับโต๊ะเลยแนะนำให้เชียร์บอลต่ออย่างเปเชนะคิดว่า แฮนดิแคป 0.5 เนี่ย น่าจะไหวนะเพราะว่าเกมรุกของเปเชเนี่ยถือว่าดีจริงๆนะครับและมี playmaker อย่างวิตินยานะครับที่เพิ่งได้ชูถ้วยกับโปรตุเกสไปนะครับจากศึก เนชั่นลีกนะครับ สำหรับคู่ที่3นะครับเป็น พาลไมรัสนะครับพบกับปอร์โต้นะครับคู่นี้เนี่ยเตะเวลา 5:00 นนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันที่ฟอร์มการเล่น5นัดหลังที่ผ่านมา ของทั้งคู่นะครับ เจ้าบ้านอย่าง พาลไมรัสนะครับ5นัดหลังที่ผ่านมาเนี่ยชนะ3แพ้2นะครับก็ต้องบอกว่า3นัดที่ผ่านมาเนี่ย มีไปสะดุดแพ้มา2นัดนะครับและชนะมา1นัดนะครับเท่ากับว่าฟอร์มเนี่ย ยังมีอาการสะดุดอยู่นะครับติดเครื่องติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับแต่ว่านัดไหนเนี่ย ถ้าได้บุกนะครับสามารถจบสกอร์ได้เนี่ย ต้องบอกว่า จบทีเนี่ย 6-0 3-0 นะครับ1-2ว่าได้เลยนะสำหรับ พาลไมรัสนะครับส่วนทีมเยือนอย่างปอร์โต้ในค่ำคืนนี้นะครับ5นัดหลังที่ผ่านมานะครับชนะ4แพ้1นะครับและเป็นการชนะมา4นัดติดนะครับเล่นในบ้าน2นัดออกไปเยือน2นัดนะครับแม้ว่าออกไปเยือนนะครับจะชนะมาเนี่ยด้วยสกอร์ที่ห่างกันแค่เพียงลูกเดียวแต่ก็ถือว่าเป็นการที่จะชนะนะครับส่วนในการเล่นในบ้านนะครับถือว่าทำได้ดีนะครับแต่ละนัดเนี่ยทั้ง2นัดนะครับยิงถึง3ประตูกันด้วยเลยนะครับสำหรับคู่นี้นะครับแฮนดิแคปนะครับเป็นพาลไมรัสนะครับตอบ ปอร์โต้นะครับ 0.25 ตามทรรศนะฟุตบอลนะคุยกับโต๊ะเนี่ยแนะนำให้เชียร์บอลรองอย่างปอร์โต้นะครับเพราะว่าพาลไมรัสนะครับ พวกเขาเนี่ยมาจากบราซิลสไตล์บอลแน่นอนว่าเต็มไปด้วยเทคนิคและความหลากหลาย อย่างไรก็ตามนะครับคู่แข่งนัดนี้นะครับของพวกเขาคือปอร์โต้นะครับยักษ์ใหญ่จากโปรตุเกสที่ทรงบอลแข็งแกร่ง และระบบทีมแน่นตามแบบฉบับบอลยุโรปบอกเลยว่าเกมนี้นะครับสนุกอย่างแน่นอนโดยแฮนดิแคปนะเปิดออกมาให้เสมอ นะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ย แฮนดิแคปนะครับไหลเป็นพาวไมรัสนะครับต่อถึง 0.25 นะครับยอมรับว่าเป็นราคาเนี่ย ที่ไม่น่าเสี่ยงลงทุนกับพาวไมรัสสักเท่าไหร่นะครับเพราะบอลแบบนี้เนี่ยออกได้หลายหน้าเกินนะครับแต่ถ้าให้เลือกก็ขอยืนอยู่ฝั่งปอร์โต้ดีกว่านะครับเพราะพวกเขาเนี่ยมีขุมกำลังที่ดีกว่าระดับบอลสูงกว่านะครับและคุ้นเคยกับบอลบราซิลเป็นอย่างดีเพราะพวกเขามีแข้งแซมบ้าอยู่ในทีมหลายคนเกมนี้นะครับมองว่าน่าจะมีทีเด็ดนะครับเบียดเอาชนะทีมเยือน ต้องบอกว่าเกมนี้นะครับมองว่าน่าจะมีทีเด็ดนะครับเบียดเอาชนะเจ้าถิ่นอย่างพาวไมรัสได้อย่างแน่นอนนะครับสำหรับคู่นี้เนี่ยคุยกับโต๊ะแนะนำให้เชียร์บอลรองอย่างปอโต้ นะครับ และคู่สุดท้ายนะครับเป็นการพบกันระหว่างโบตาโฟโกกับซีแอตเทิลนะครับซาวเดอร์ นะครับสำหรับคู่นี้เนี่ยเตะเวลา 9 นาฬิกานะครับ ในส่วนของฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังที่ผ่านมาของทั้งคู่นะครับเจ้าบ้านอย่างโบตาโฟโก นะครับชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับแต่เป็นการชนะมา 3 นัดติดในช่วง 3 นัดที่ผ่านมานะครับส่วนทางฝั่งของซีแอตเทิลนะครับ 5 นัดหลังที่ผ่านมาเนี่ยชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 นะครับก็ต้องบอกว่าสำหรับช่วงล่าสุดนะครับแพ้มา 2 นัดติดนะครับในส่วนของนัดล่าสุดนะฟอร์มเนี่ย drop ไปค่อนข้างเยอะนะครับ สำหรับคู่นี้นะครับแฮนดิแคปนะครับเป็นโบตาโฟโกนะครับต่อทางฝั่งของซีแอตเทิลซาวเดอร์นะครับ 0.5 นะครับตามทรรศนะฟุตบอลนะครับคุยกับโต๊ะมองว่า ซีแอตเทิลนะครับซาวเดอร์เนี่ยจะรับบทเจ้าภาพในกลุ่มนี้นะแต่การเผชิญหน้ากับสโมสรจากบราซิลอย่างโบตาโฟโกนะครับที่ช่วงนี้นะครับโคตรดุนะครับด้วยการคว้าชัย 8 จาก 11 หนท้ายทุกรายการนะครับเสมอไป 1 และแพ้ 2 นะครับและผลิตสกอร์เป็นกอบเป็นกำรวมทั้งสิ้น 20 ประตูนะครับขนาดศึกโคปาลิเบอร์ตาโดเลสนะครับก็เอาพวกเขาไม่ลงฉะนั้นนะครับการเผชิญหน้ากันกับคู่แข่งจากเมเจอร์ลีกนะครับซึ่งมาตรฐานก็น่าจะเป็นรองกว่าพอสมควรคงไม่ใช่เรื่องยากในการประเดิมสนาม ในการประเดิม 3 คะแนนแรกนะประกอบให้ กับตัวแทนจากแดนมะกันนะครับซึ่งควบตำแหน่งเสมือนเจ้าบ้านนะครับจะได้เปรียบเรื่องสนามเสียงเชียร์และสภาพอากาศมากกว่าแต่สไตล์การเล่นและความดุดันยังคงห่างชั้น กับทางฝั่งของ โบตาโฟโกนะครับพอสมควรเชื่อว่าต้านไม่ไหวแน่นอนนะครับแนะนำ สำหรับคู่นี้เนี่ย คุยกับโต๊ะนะครับแนะนำให้เชียร์ทางฝั่งของบอลต่ออย่างโบตาโฟโกมากกว่า นะครับคิดว่าจะปิดสกอร์ได้ดีกว่านะครับสำหรับ ค่ำคืนนี้นะครับประจำวันที่ 15 มิถุนายน 2568 นะครับเดี๋ยวเราไปชมกันที่สรุปแนวทางนะครับฟุตบอลนะครับคุยกับโต๊ะ นะครับก็ 4 คู่ที่จัดมาให้ในค่ำคืนนี้เนี่ยมีบาเยิร์นมิวนิกนะพบกับโอ๊กแลนด์ซิตี้นะครับแนะนำเป็นรองโอ๊กแลนด์นะครับแฮนดิแคปเนี่ย 4.5 นะครับคู่ที่2นะปารีสแซงต์แชร์กแมงนะพบกับแอตเลติโกมาดริดนะแนะนำเป็นต่อปารีส 0.5 นะครับคู่ที่3เนี่ยเป็นพาลเมรัสนะพบกับปอร์โต นะครับก็ต้องบอกว่าแนะนำรองปอร์โตนะครับแฮนดิแคปเนี่ย 0.25 นะครับและคู่สุดท้ายนะครับเป็นโบตาโฟโกนะพบกับซีแอตเทิลซาวเดอร์นะครับแนะนำเป็นต่อ โบตาโฟโกนะครับแฮนดิแคปเนี่ย 0.5 นะครับ สำหรับ ค่ำคืนนี้นะครับก่อนเราจะจากกันไปเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา และอย่าลืมกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและกิจกรรมดีๆที่คุยกับโต๊ะจัดให้ด้วยนะครับยังไงค่ำคืนนี้นะคุยกับโต๊ะเนี่ยก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ